มาแล้ว ผมอยากแนะนำเลยนะครับ บ้านวังหินโตนคือดีมากๆทุกคน ค่ากางเต็นท์ผมว่าน่าจะถูกที่สุดในย่านนี้แล้วนะ ค่ากางเต็นท์คิดแค่คนละ120 บาทนะครับ ถูกมากๆ
สวัสดีจ้า
ทักทายได้เหรอ
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านวังหินโตนแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศดีไหมตัว
บรรยากาศดีแล้วก็แบบ สดชื่นมาก
เนาะแล้วก็ที่กางเต็นท์เป็นหญ้าแบบเนี้ย
เออ
แล้วก็เราชอบตรงที่มันมีซุ้มเยอะมาก
ใช่แล้ว
แล้วทุกคนครับข้างหน้าเรานะจ๊ะ
มาดูมาดู
เป็นน้ำอ่ะ เรากางเต็นท์แบบติดน้ำอย่างนี้นะ แล้วก็น้ำคือ
นอนฟังเสียงน้ำ
น่าเล่นเนาะ
ใช่ใช่
เราชอบมีที่นั่งเยอะมากเลยทุกคนมีซุ้มเยอะมีห่วงยางด้วยนะจ๊ะ
แต่เธอ
เนี่ยมาดูสิ
เห็นนั้นปะ ตรงนั้นอะ
อะไรอ่ะ
ตรงกลางอะมันเป็นเหมือนโต๊ะอะมันเหมือนแบบ มีไว้ให้สำหรับเราทำอะไรสักอย่างปะ วางแก้วหรือทำอะไรปะ
เฮ้ยก็คอนเซปต์เราไงหาที่ดื่มไง
<laughs> คือวันนี้เราจะแบบไปนั่งตรงนั้นคือโต๊ะนั้นคือเซ็ตมาเพื่อเรานะ
วันนี้ แน่นอนอยู่แล้วนะสายตาเธอมันเฉียบขาดมาก
ขอให้บอกเลยอย่างนี้ นี่มือสั่นแล้วนะ
ยากแล้ว
<laughs> ไม่ใช่หิวข้าวนะ
<laughs> อันนี้คือวันนี้เราลงทุนนะครับขับรถมาจากพัทยานะ
<laughs> ใช่
เพื่อมาแก่งคอยสระบุรีเพื่อมาหาที่ดื่ม
ถูก
ส่วนบรรยากาศจะเป็นไงนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันดีกว่าครับไป let's go ผู้หญิงยุคใหม่นะครับ เขาเรียกว่าไงนะ
เราต้อง
เท่าเทียม
ไม่ใช่เท่าเทียม <laughs> คือเราลำบากได้แต่ผู้ชายของเราต้องสบาย
กูชอบตรงนี้แหละ ไปกางเต็นท์ด้วยนะ เดี๋ยวจะนอนเล่นโทรศัพท์รอ
<laughs> ทุกอย่างเลยเนาะ ดูผู้ชายเรายกมานะคะของ
แมนๆครับผม อันนี้สำคัญมากนะครับ
ค่ะ มันคืออะไรคะ
บอกไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน
วัตถุดิบหลักเหรอคะ
ใช่วัตถุดิบหลักเลยวันนี้ ก้องแก้งก้องแก้งอ่ะเนี่ย
<laughs>
น่าจะรู้นะ
แหม่ต้องไปดูแหละ
สาวกน่าจะรู้
<laughs> อันนี้คือ กางเต็นท์ในรอบหลายเดือนเป็นไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมนะ เหนื่อยเหมือนเดิม ทำอยู่คนเดียวก็ไม่ได้อยู่
<laughs>
ไม่ได้บ่นนะ ไม่ได้บ่นไม่ได้บ่นแต่ว่า พูดลอยๆ ดูดิ
ก็ เราทำคนละหน้าที่
เหรอ
อยากเปลี่ยนกันไหม
ตัวยกแก้วนะ
<laughs>
ทั้งหมดทุกคนนะวันนี้เรามาหาที่ดื่ม เจ๋งอะเนาะ
เราจะไปถ่ายเลยถ่ายไม่ทัน อากาศดี ดี
หาที่ดื่มครับทุกคน สุดยอดวันนี้ จริงเนาะ
เหมือนได้พักผ่อนจริงๆอ่ะ
เห็นปะ ขับมาจากพัทยามาถึงนี่นะถือว่าคุ้มค่านะ
ได้
กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ
เหมาะ
เหมาะขนาด
เหมาะ เหมาะเหมาะแบบตะโกน นี่ไว้ใจไม่ได้
โหกลัวเลย มันไม่ฝาดเหมือน มันไม่ฝาดขนาดนั้นอะ
เหมือนที่เคยกินอย่างนี้ใช่ไหม
หรือว่าเป็นเพราะว่าตอนนั้นเราไม่รู้ว่ากินยังไงก็ไม่รู้อะ
มาแล้วครับ ตัวแสบมาแล้ว คุณแม่กุลสวัสดีครับ
พามพามพาม
นี่เห็นมันไฟเที่ยวสวัสดีครับนี่ตัวแสบแล้วตัวแสบเลยนะสู้กับป้อสู้กับป้อสุดคืนอ่ะ คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอม
ไม่เจอกันนานมาก
กี่โมง
เด็กเอ็นจ้างเด็กเอ็นมา
เด็กเอ็นมาถึงแล้วค่ะ
ดูสีเสื้อนี่คือแบบว่าจี๊ดจ๊าดมาก
ยกมานี่เลยไม่ต้องถึงนู่นแล้วแม่แกน่าจะไม่ไหวแล้ว ฝนมาแล้ว
อันนี้ไก่รวนปลาร้านะครับทุกคน
ใช่ค่ะแม่นแล้วแม่นแล้ว
ต้นฉบับเลยนะครับนี่
ผัดให้หอมก่อน
คนทำคนนี้ครับ ต้นฉบับไก่รวนปลาร้าสูตรอุบลแม่นบ่
แม่นจ้า
โอ้ยไก่รวนปลาร้าจ้า
สุดต้นตำรับ
นี่แหละ เจ๊กุล อุบล
อุบลว่าวารินชำราบจ้า
วารินชำราบ
อ๋อ
อย่าให้กูพูดมากเดี๋ยวน้ำลายจะกระเด็นลง
เฮ้ ยนี่ นี่เด้อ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  อ่ะ
เด้อ
หม้อป่อ หม้อ หม้อป่อแล้ว
พ่อขึ้นกับ
ตอนนี้พ่อสะดุ้งแล้วเนี่ย หม้อป่อแล้ว
คลิปนี้พ่อดูอยู่
หม้อ หิบน้ำนี่หิบน้ำนี่
ฮิตน้ำ โอ้ฮิตน้ำ
หิบน้ำ
หิมน้ำแปลว่าอะไร
นึกขนาด
ถ้าเราไม่เดาไม่เป็นนี่ก็ซดน้ำนะ
สดน้ำมา
รดน้ำ
เราจะไม่รู้เรื่องกันเลยนะ
หม้อป่อแล้ว
แล้วแมนฟังรู้ไหม
พูดในคลิปหน่อย
สูตรใหม่ฮะ เราจะกิน หมูย่างชีส
หมูย่างชีสเหรอ
ใช่หมูย่าง
ห่อผักด้วยใช่ไหม
แล้วชีสห่อผัก
เดี๋ยวเดี๋ยว สุขภาพ
โอ้ย
ใส่กระเทียมด้วย
กระเทียมด้วย กี่สัญชาติมาเนี่ย เป็นจะได้อีล่า เป็นจะได้อีน้อง
บอกแล้วอร่อยมากอร่อยมากเลยแหละ
มันเหมือนแบบ หมูย่างเหมือนอารมณ์หมูย่างที่เราแบบไปเป็นหมูกระทะแล้วก็เราใส่ชีสข้างบนอ่ะ
ใช่ แต่นี่มันอร่อยกว่า
อ๋อเหรอ
แต่มันเค็มมันๆแล้วก็แบบ
เหมือนกินย่างเนยอะนะ
ทำให้
อร่อยไหม
อ๋อ
อร่อย
อ๋อ อร่อย
อร่อย ต้องลอง
<laughs>
อ่ะทำให้โอมหน่อยสิเก๋
ตอนนี้คือเมนูมาเรื่อยๆนะครับ
อีแม่เปลี่ยนสุดเลย <laughs> อีแม่ตำเลยเด้อ
คุณแม่นี่ อันนี้คืออะไรนี่
อันนี้คือต้มแซ่บกระดูกอ่อน
นี่คนโชว์หนะครับคนโชว์หน่อย
นี่กระดูกอ่อนใบพายเด้อ
ฮะใบพายอ๋อเนี่ยใบพายเหรอ
ใบพายจะเป็นแบบนี้
เอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ
แล้วก็กระดูกอ่อนล้วนๆนี่ นี่ไปดูนะอร่อยมากสุดๆเลยแหละ
ยั่วๆจ้า
โอ้มันจะมีแบบทอดน้ำได้นี่แบบง่ายๆตายหาแล้ว
โอ้นี่นะครับ แม่ครัวมือหนึ่งมานี่คือของกินมาเรื่อยๆค่ะ
ใช่
มาแล้วครับส้มตำมาแล้วครับนี่โอ้โห นี่คืออะไรนะแม่กระถินใช่ไหม แซ่บปะ
ใช่ค่ะ
ไหนลองทดสอบสิครับ ว่ามันแซ่บไหม
ตักไปคือเจอแต่พริก
ปลาร้า
สีนี่คือแบบว่า
ปลาร้าเท่ากับความสุข
แสบดักแน่นอนเลยเนาะ เป็นไงบ้างจ๊ะ
อืม
คืออะไรอ่ะ
เกินเกิน
เอาเหรอ
โอเวอร์มากเนาะ
ช็อต ช็อต
อารมณ์แบบใส่ถ่านสามก้อนอ่ะ
เจ๊เค็มมากไหมไม่ได้ชิม
ไม่ไม่ไม่
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยค่ะเผ็ด
เพราะว่าไม่ได้ชิมเป็นคนชอบกะเอา
แซ่บ กินอันนี้ไม่เป็น
กินกะทิไม่เป็นใช่ไหม
แต่ว่าคนหมดแล้วนะ
อ๋อกินกิน
ลองดูลองดูไอติดใจก็ได้นะ
อืม
ใช่
มันจะนัวนะเธอ เป็นไง
เอาจริงๆอย่าอวยนะ
แซ่บ
ก็บอกแล้วไม่เข้ากันกับพี่กะทินะจ๊ะ
เผ็ด แล้วก็เห็นมัน
เออมันนะกระถิ่นจะมัน
ไม่ขม
นะครับจวดๆนะครับจวดๆนะครับมา จวดๆหน่อยเฮีย ครับนี่
ครับ
นะครับจวดๆหน่อยจวดๆหน่อย
สุดยอดครับโอมแว้นแฮ่นไปทั่ว FC ครับ
นี่
FC เลยครับ
ตัวนี้ตัวการนะครับพี่แม่นพาเที่ยว อันนี้ของพี่เขาเป็นอะไรนะครับสวนภูจิตใช่ไหมฮะ
จิตเจ้าของสวนภูจิต
อ๋อนี่แหละเจ้าของสวนภูจิตนะครับ
ตำบลชะอม
ใครอยากกางเต็นท์ไปได้นะครับ
ว้าย
เอาละครับเดี๋ยวมาชนกับวงกันหน่อยนะฮะนี่สาวๆชนแก้วหน่อยครับนี่คุณแม่ครับคุณแม่
เย้
มาขอแก้วชนแก้วหน่อยครับน้าแมนน้าแมนน้าแมนชนแก้วครับจวดๆครับจวดๆครับจวดๆครับ
มาค่ะมาค่ะ
จวดๆครับ
บรรยากาศดี
ตีเพราะ
อาหารอร่อยเนาะ สุดจะฟิน
คือ มาทุกวันได้ไหม
โอ้เหรอต้องออกงานแล้วนะ
มาทุกวันได้ไหม
อากาศไม่ได้เฮียอากาศไม่ได้เนี่ย
ฮะ
อากาศเป็นจะได้
สุดยอด
สุดยอดจะได้บอกเต้
เวอร์
สุดยอดบอกกล้วยเต้บอกแล้ว
ยอดผมเต้เลย
มาเร็วแก้วเร็ว ดี ยังชิวอ่ะ ทุกคนครับตอนนี้เราเจอพยูนเกยตื้นครับผม
ได้กี่ไหม
ตัวอะไรวะเนี่ยกลมดิกเลยอ่ะห
นางฟ้า
มูน้ำตกหรือเปล่า
นางฟ้า
แก้วไปแล้วน่ะ แหละของยางลงแล้วก็โดดตามนั่นแหละไปโอ้โห ไปใครถึงก่อนชนะนะ มาเลยครับมาเลยครับ เอา หมาปะเนี่ย ไม่ไป มาแล้วมาแล้วตัวระวังขา เอา มาแล้ว ม่วนก็ ม่วนกับเจ้า
เจ้า
ม่วนขนาด เอาละครับทุกคน ผมอยากแนะนำเลยนะครับบ้านวังหินโตนคือดีมากๆทุกคนค่ากางเต็นท์ผมว่าน่าจะถูกที่สุดในย่านนี้นะค่ากางเต็นท์คิดแค่คนละ120 บาทนะครับ ถูกมากๆที่สำคัญเลยคือ มีไฟฟ้าให้ใช้มี Wi-Fi ฟรีแล้วห้องน้ำดีทุกคนห้องน้ำนะครับ มีทั้ง เครื่องปรับน้ำอุ่นมีพัดลมระบายอากาศคือห้องน้ำดีมากๆมี6ห้องโอ้โหที่ล้างจานดีมากเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่ ห้องน้ำเขาดีจริงๆกับราคาแบบว่า120 บาทเนาะ สุดๆเลยอ่ะ ดูครับดูครับนี่ห้องน้ำนะฮะ นี่ที่ล้างจาน ครับนี่ฮะ นี่อ่างล้างหน้านะครับ แล้วห้องน้ำเป็นแบบนี้นะจ๊ะ โคตรดีดูดิครับ นี่ชักโครกนะฮะนี่ครับ เครื่องปรับน้ำอุ่นนะพัดลมระบายอากาศแบบนี้เลยทุกคน ห้องน้ำมีทั้งหมด6ห้องนะ คือดีครับสุดยอดเลยอ่ะแนะนำเลยอ่ะ มาแล้วก็ประทับใจเมื่อคืน กางเต็นท์อากาศเย็นสบายเลยฮะไม่ร้อนด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเขามีห้องพักด้วยนะ ห้องพักที่นี่มีอยู่2ห้องนะครับมี2ราคาคือห้องเล็ก ห้องละ700 บาทห้องใหญ่800 บาทนะครับในห้องพักก็คือมีแอร์มีตู้เย็น มีกาน้ำร้อนมีกาแฟให้มีน้ำเปล่า2ขวดโอ้โหเตียงนุ่มนอนสบายครับสุดยอดอะราคาดีแล้วก็ ติดน้ำแบบนี้เนาะมาชิลๆพักผ่อนแล้วมาเล่นน้ำแบบนี้โอ้สุดยอด วู้ไปแล้วครับไปเล่นน้ำต่อดีกว่าจ้าไปแล้ววู้